ครับ สวัสดีครับวันนี้มาสำรวจ ข้าวมะลิดำ ข้าวมะลิดำก็ พัฒนาการดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ที่ก็ได้พ่นยา เพลี้ยนะครับเพลี้ย ก็ดีขึ้นครับ ยาฆ่าแมลง กำจัดเพลี้ยแล้วก็ ไอ้มี จับใบ แล้วก็ป้องกันเชื้อรา นะครับ มาดูฝั่งนี้นะ ครับก็ ดูทั้งหมดก็ดีขึ้นเยอะครับ แบบนี้เลยนี่ข้าวมะลิดำ ไอ้ต้นมันไม่ไม่ดำเหมือนปีที่แล้วนะฮะ เนี่ยมี เหมือนเป็นด่านนิดนึง ใบแห้ง ก็ก็ ดีขึ้น ใบจุดใบไม้ ก็ คืออันนี้จะต้องฉีด ฉีดรอบหนึ่ง นะครับ อีกสัก อาทิตย์หน้าก็จะฉีดยาเนี่ยป้องกัน เชื้อรานะ ฆ่าเพลี้ย ฆ่าแมลง แต่แมลงนี่ไม่มีแล้วนะครับ ไอ้หนอน ตัวหนอนม้วนใบกินใบเนี่ย ไม่มี ไอ้ใบจุดใบไหลเนี่ยน่าจะมีใบเก่า ที่ที่เคยเป็นนะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ ก็จะต้องฉีด ป้องกันอีกรอบหนึ่ง อาทิตย์หน้าเนาะ กำจัด แมลง แล้วก็ ป้องกันเชื้อรา จับใบด้วยครับ ครับผม ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ต้องต้องฉีดป้องกันไว้แต่ ก่อนก่อนที่จะเป็นนะ คือที่แล้วมาเนี่ยก็ก็เป็นแล้วนะครับเป็นแล้วแต่ เนี่ยดูอาการ ใบใบเก่าๆเนี่ยจะมี จะมีร่องรอยอยู่ อันนี้ใบใบจุดใบลายใบ แห้ง ที่จริงไอ้ นี่เป็นข้าว ข้าวมะลิดำนะมะลิดำ แล้วก็ดำอย่างเงี้ยปีที่แล้วก็ปลูกมัน ดำเยอะกว่านี้นะ อันนี้ดำ ดำแบบนี้เลยใบ ใบดำ ลำต้นก็ดำ แต่รู้สึกปีนี้ไม่ไม่ค่อยดำนะปีที่แล้วนะ เนี่ยใบมันเป็นจุดๆดำๆเงี้ย เป็นด่านไป เดี๋ยวคือ ต้องรอดูไอ้ตอนที่ออกรวงนะ ใบก็ดำนะปีที่แล้วเนี่ยใบดำต้น แล้วก็เมล็ดดำ เมล็ดใดเมล็ดในก็ดำ ครับ อ่าปีนี้ ใบรู้สึกจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนสีนะครับ ครับ อันอันนี้ก็ต้องรอดู ต่อไปนะครับว่าเมล็ดจะเป็นยังไง ครับผมก็พัฒนาการดีขึ้นครับ สูงขึ้นเยอะเอ่อเริ่มเริ่มแตกกอแล้วครับ เนี่ย แตกกอเยอะแล้ว เริ่มแตกกอ ครับ ต่อไปก็ ก็จะให้ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ก็ฉีดไอใส่ไอ ฮอร์โมนด้วยครับ ทีนี้ก็ ค่อยมาถ่ายอีกทีนะครับที่ไอตอนฉีดยา ฆ่าแมลง ไอที่ที่ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปไปนะครับ อันนี้ก็ ฉีดผ่านไปแล้วสักหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ อาการดีขึ้นครับ ครับผม อ่าคลิปนี้ก็ อ่าประมาณเท่านี้นะครับผม ครับ การดูแลข้าวมะลิดำครับครับผม สวัสดีครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ